สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ เลขหนังสือ กค020 0702/3874 วันที่ 17 มิถุนายน 2563 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มาตรา 11 วงเล็บ 2 แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 674 พ.ศ. 2561 ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ บริษัทได้รับอนุมัติเป็นศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ IBC ตามพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการลดอัตราและยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ 674 พ.ศ. 2561 สำหรับการประกอบกิจการให้บริการด้านการบริหารเงินแก่วิสาหกิจในเครือ โดยได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2577 ปัจจุบันบริษัทมีพนักงานที่มีความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับ IBC ที่มีเฉพาะการให้บริการด้านการบริหารเงินแก่วิสาหกิจในเครือจำนวน 5 คน ตามมาตรา 11 วงเล็บ 2 แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 674 พ.ศ. 2561 บริษัทจะขยายขอบเขตการให้บริการ โดยจะให้บริการสนับสนุนแก่วิสาหกิจในเครือ แต่เนื่องด้วยจำนวนธุรกรรมด้านบริการยังไม่มากพอ บริษัทจะมีพนักงานที่มีความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับ IBC ไม่ถึง 10 คน กรณีบริษัทให้บริการสนับสนุนและให้บริการด้านการบริหารเงินแก่วิสาหกิจในเครือ และมีพนักงานที่มีความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับ IBC ไม่ถึง 10 คน โดยจะไม่นำรายได้และรายจ่ายจากการให้บริการสนับสนุนแก่บริษัทในเครือ มารวมคำนวณเป็นรายได้และรายจ่ายของกิจการ IBC จะถือว่าบริษัทมีคุณสมบัติตามมาตรา 11 วงเล็บ 2 แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 674 หรือไม่อย่างไร ซึ่งสรรพากรมีแนววินิจฉัยไว้ดังนี้ครับ 1. กรณีบริษัทได้รับอนุมัติเป็น IBC สำหรับการประกอบกิจการเฉพาะการให้บริการด้านการบริหารเงินแก่วิสาหกิจในเครือ หากบริษัทประสงค์จะขอเพิ่มประเภทกิจการเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ตามพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ 674 บริษัทต้องยื่นคำขออนุมัติเพิ่มประเภทกิจการตามแบบสกร.1 ต่ออธิบดีกรมสรรพากร ตามข้อ 7 แห่งประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่ 13 เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการลดอัตราภาษีเงินได้ และยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะของศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ ลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2562 2. หากบริษัทยื่นคำขออนุมัติเพิ่มประเภทกิจการตามแบบสกร.1 ต่ออธิบดีกรมสรรพากร เพื่อประกอบกิจการให้บริการสนับสนุน และให้บริการด้านการบริหารเงินแก่วิสาหกิจในเครือตามข้อ 1 แล้ว และได้รับอนุมัติจากอธิบดีกรมสรรพากร บริษัทต้องมีพนักงานที่มีความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับ IBC โดยทำงานประจำเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า 10 คน ตามมาตรา 11 วงเล็บ 2 แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 674 และหากบริษัทมีพนักงานไม่ครบจำนวนดังกล่าว ถือว่าบริษัทขาดคุณสมบัติตามมาตรา 11 วงเล็บ 2 แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 674 และจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 674 ดังกล่าว 3. หากบริษัทไม่ได้ยื่นคำขออนุมัติเพิ่มประเภทกิจการ ตามหนึ่งแล้ว บริษัทจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 674 สำหรับกิจการให้บริการสนับสนุนแก่บริษัทในเครือ ดังนั้น รายได้และรายจ่ายจากการให้บริการสนับสนุนแก่บริษัทในเครือ จะไม่ถือเป็นรายได้และรายจ่ายของ IBC รายได้และรายจ่ายจากการให้บริการสนับสนุนแก่บริษัทในเครือ จะไม่ถือเป็นรายได้และรายจ่ายของ IBC ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แต่แก่เพื่อนที่ เข้ามาชมและ รับฟังนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ